ก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ในวันนี้เนี่ยทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเก้าไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาได้เข้าชื่อกันตามเป็นไปตามรัฐธรรมนูญเพื่อยื่นร,ร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่มีสาระสำคัญก็คือเสนอให้ยกเลิกมาตรา272ในบทเฉพาะการซึ่งให้อำนาจบุธ,ธิ สมาชิกวุฒิสภาในการมีส่วนร่วมในการเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นการชั่วคราวนะครับซึ่งเราอยากจะเรียกว่าเป็นการแก้ไขรัฐมนูญเพื่อคืนอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีให้แก่ประชาชนนะครับก่อนหน้านี้เราอาจจะเรียกการติดปากว่าปิดสวิตช์สวนะครับก็คือสืบเนื่องจากการโหวตนะครับการประชุมรัฐสภาเมื่อวานนี้ ก็ปรากฏชัดนะครับว่ามีสมาชิกวุฒิสภาจํานวนมากได้งดออกเสียงเป็นจํานวนถึง159คนแล้วก็ไม่มาประชุมอีก43คนนะครับซึ่งหลายคนได้แสดงออกอย่างชัดเจนว่าตนเองไม่ประสงค์ที่จะใช้สิทธิ์ใช้อำนาจทำหน้าที่ในการเลือก นายกรัฐมนตรีด้วยเป็นเรื่องของสสนะครับดังนั้นเมื่อท่านวุฒิสมาชิกจำนวนมากประสงค์เช่นนั้นวุฒธธิสมาชิกจำนวนมากใช้สิทธิ์งดออกเสียงหรือไม่มาประชุมซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็จะนำไปสู่ทางตันทางการเมืองเราพักคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาก็จะ เสนอทางออกนะครับให้แก่ท่านสมาชิกวุฒิสภานะครับเนื่องจากท่านเองไม่ประสงค์จะใช้อำนาจนี้ด้วยความกระอักกระอ่วนใจหรือเหตุผลอื่นใดก็ตามในการที่จะโหวตคุณพิธาลิ้มเจริญรัตเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วเราเชื่อว่าทางนี้จะเป็นทางออกนะครับที่ ตอบโจทย์ของทั้งท่านสมาชิกวุฒิสภาเองและก็ตอบโจทย์ให้กับระบบรัฐสภาของไทยนะครับแล้วเพื่อทําให้การเมืองไทยเดินหน้าต่อไปได้แล้วทำให้เรามีรัฐบาลชุดใหม่นะครับโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับก็เดี๋ยวจะขออนุญาตให้อาจารย์วันมูหันนวมัตนาในฐานะประธานรัฐสภาได้ พูดสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมค่อยมาตอบคําถามสื่อมวลชนต่อนะครับเรียนท่านเลขาธิการพักเก้าไกลรองวุนาภักเก้าไกลและสมาชิกสภาพุ้แทนรัศดรพักเก้าไกลสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่เคารพท,ทุกท่านครับวันนี้ผมในฐานะ ประธานรัฐสภาได้รับหนังสือจากรองและเลขาธิการรวมทั้งสมาชิกพรรคก้าวไกลครับมายื่นเพื่อขอยกเลิกจำนวนมาตรา272รดดังที่ท่านเลขาธิการพรรคก้าวไกลได้ชี้แจงผมก็รับ หนังสือขอแก้ไขนี้ก็จะให้เจ้าหน้าที่ของสภาครับได้ตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนของรายชื่อและเอกสารในนี้นะครับก็จัดดำเนินกันต่อไปตามความประสงค์ของพักเก้าไก่ที่ยื่นมาในวันนี้ครับครับขอบคุณครับอ๋ออันนี้ขั้นตอนแรกก็คือไปตรวจสอบ ว่ารายชื่อครบแล้วก็เป็นรายชื่อถูกต้องไหมประการที่2ส,สิ่งที่แก้ไขนั้นก็ไม่ได้ขัดกับในรัฐมนนที่กล่าวไว้แล้วก็ข้อบังคับต่างๆ<ะ>ก็ตรวจสอบการถูกต้องครับก็ไม่มีอะไรแล้วก็จัดการให้โดยเร็วที่สุดเพราะน่าจะเป็นเรื่องด่วนครับเออเรื่องวันที่นัดประชุม รัฐสภาของวันที่19กรกฎานี้ก็วันนี้ก็ได้ออกหนังสือเชิญสมาชิกรัฐสภามาประชุมวันพุธที่19เวลา9ก้มนิกา30นาทีเหมือนวันที่13ครับครับครับออกคนคนละส่วนครับคนคนละส่วนครับครับขอบคุณมากครับทางพรรคเก้าไกลก็ขอขอบคุณนะครับ อาจารย์วันมุมหันนวัฒนาในาาฐานะประธานรัฐสภามากนะครับลำดับต่อไปก็เชิญพี่น้องสื่อมวลชนได้สักถามพวกเรานะครับเชิญครับเออไม่ได้นะครับอย่างนี้นะครับต้องเรียนว่าเรื่องการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐนูนเนี่ยมัน เป็นคนละส่วนกันกับการเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับหมายความว่าเราดําเนินการทั้งสองส่วนนี้สามารถดําเนินการคู่ขนานไปได้นะครับเพียงแต่ว่าเราไม่ทราบว่าการเลือกนายกตีเนี่ยจะดําเนินการไปอีกกี่ครั้งถึงจะยุติดังนั้นเราก็พยายามหาทุกช่องทางนะครับที่จะทําให้สามารถมีข้อยุติเรื่องการเลือกนายกตรีให้ดีที่สุดได้ดังนั้น เรื่องนายมตีก็เลือกไปอย่างที่ทางประธานรัฐสภาได้แจ้งว่าแล้วว่าวันนี้ได้ออกหนังสือเชิญไปแล้วที่จะมาโหวตกันอีกครั้งในวันที่19กรกฎาคมนี้ส่วนเรื่องแก้ไขเพิ่มเติมรัฐมนูนนี้นะครับก็เป็นอำนาจของประธานรัฐสภาที่จะมีการเรียกประชุมอีกครั้งซึ่งจะเป็นวันไหนก็ต้องเป็นอำนาจของท่านนะครับแต่เมื่อกี้ท่านจอมน,นอก,ก็ได้แจ้งแล้วว่าท่านจะพิจารณาให้เร็วที่สุดนะครับเพราะน่าจะเป็นเรื่องด่วนนะครับ ก็ดาเนินคู่ขนานกันไปดังนั้นเมื่อเป็นแบบนี้ทั้งพักเก้าไกลนะครับรวมถึงพักอีก7พักพักเพื่อไทยและพักอีก6พักนะครับก็คงจะต้องทําหน้าที่พยายามที่จะขอเสียงจากสวเพิ่มมากขึ้นด้วยอันนี้ก็ต้องทําไปครับไม่ได้เกี่ยวว่าเราจะต้องหยุดดีลกับสวอย่างที่ถามแต่อย่างใดไม่เกี่ยวกันนะครับก็ ทางพรรคเก้าไกลได้ผมเองนะครับได้ได,ได้ติดต่อประสานงานแจ้งให้ทางเลขาพรรคเพื่อไทยทราบแล้วนะครับว่าทางพรรคเก้าไกลเนี่ยได้ตัดสินใจเมื่อคืนนี้นะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเราได้เตรียมร่างนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วทางเพื่อนสมาชิกก็ได้เซ็นนะครับการเสนอร่างเนี่ยทิ้งไว้แล้วนะครับ ก่อนเมื่อคืนเพียงแต่ว่าเรายังตัดสินใจกันว่าเราจะยื่นหรือไม่เมื่อไหร่นะครับแล้วปรากฏว่า,เ,าเราก็ได้ข้อสรุปเมื่อคืนว่าเราควรจะยื่นเลยนะครับเนื่องจากว่าเพื่อให้กระบวนการนี้ใช้เวลาให้สั้นที่สุดเท่าที่จะทําได้นะครับแล้วเมื่อเรามีสอสอจำนวนมากพออยู่แล้วในการที่จะเสนอตามรัฐมนูญเนี่ยนะครับเราก็ยื่นเลยแล้วก็ในวันนี้ ก็ได้แจ้งกับทางพรรคเพื่อไทยเป็นการเบื้องต้นนะครับว่า,เ,าเราจะมีการเสนอนี้นะนะครับก,ก็แจ้งให้ทราบแล้วก็เข้าใจดีว่าเมื่อเราเร่งรีบต้องการให้ระยะเวลามันสั้นที่สุดเท่าที่จะสั้นได้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมีเวลารอนะครับให้สมาชิกจากพรรคอื่นเนี่มาร่วมเซ็นด้วยไม่ได้หมายความว่าพรรคเพืพ่อไทยหรือพรรคอื่นเนี่ยจะไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้พรรคเพืพ่อไทยทราบแล้วนะครับเมื่อตอนกลางวันวันนี้ แล้วก็ไม่ได้ขัดข้องแต่อย่างใดนะครับส่วนเรื่องออในรายละเอียดนะครับโดยเฉพาะการเลือกนายกรัฐมนตรีเดี๋ยววันนี้ทางตัวแทนของพรรคเก้าไกลจะมีการหารือกับพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับแต่ผมเชื่อว่าก็คงไม่ได้กระทบอะไรนะครับก็เนื่องจากว่าท่านสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยก็ไม่ประสงค์ที่จะออกเสียงอยู่แล้วเราก็เพียงแต่มองหานะครับทางออกให้ทุกฝ่ายท่านเองก็เมื่อลงคะแนนงดออกเสียงนะครับ159ท่านแล้วก็ไม่มาประชุมเลย43ท่านนะครับ ดังนั้นเนี่ยจำนวนมากก็คงจะยินดีนะครับหากท่านเองไม่ต้องใช้สิทธิ์อย่างเป็นทางการเลยนะครับเพราะว่าถ้าไม่ใช้ท่านไม่ใช้สิทธิ์แบบนี้เนี่ยมันเดินหน้าต่อไม่ได้นะครับเอ่อก็ไม่คิดไม่คิดว่าจะกระทบอะไรนะครับ